ไข่เยอะขนาดนี้ทำอะไรกินดีคะ ไข่ตุ๋นเนาะปาริดาจะลองทำให้ดูเด้อ ขั้นแรกเราต้องการมีภาชนะ2ใบเท่ากันอาจจะเป็นถ้วยหรือแก้ว ไข่1ถ้วย น้ำเปล่า2ถ้วย จำเขามานะ ไข่2ฟอง ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ อันนี้มี3ฟอง ปาริดาก็จะใส่1ช้อนโต๊ะกว่าๆนะ เพราะว่ามันจะมีความจืดจากน้ำด้วย เทรวมกัน ไข่1ถ้วย น้ำ2ถ้วย แล้วก็ตีก็อย่าตีแรงมาก เดี๋ยวมันจะเป็นฟองนะ เราจะตีแค่ให้มันเข้ากัน ตอนนี้ใครจะเติมรสดีสักหน่อย สักนิดนึง หรือไม่ก็พริกไทยก็เติมได้นะ ปาริดาจะเติมรสดีนิดนึง เราก็ทำเหมือนแค่จะพยายามให้เขาเข้ากันเฉยๆนะ ให้เขาแตกตัว เข้ากัน นะ เราก็ทำไปให้เขาเข้ากันนะ แล้วก็มาเตรียมขั้นตอนต่อไป ปาริดาจะแอบเพิ่มผักก้นถ้วยตุ๋นเนาะ ฟักทองแครอทแล้วก็บวบ หั่นให้เละให้เล็กให้ฝอยที่สุด นิ่มๆ เป็นการทำครั้งแรกของปาริดานะ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ ไม่นงไม่เนียนกับใครหรอกเนี่ย แต่ไม่เหลือเด้อ ไม่เหลือ น่าจะสุกดีแล้ว ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดู ดูว่ามีความดึงนะ น่าจะสุก ตอนนี้ข้าวก็ยังร้อน ไข่ก็ยังร้อน แต่จะดื่มชาเย็นนะวันนี้ ดูหน้าตาอีกทีก่อนที่เราจะลุย หวังว่าจะสุกดี มันไม่ยากหรอก ถ้ามันไม่สุกเราก็นึ่งต่อ <laughs> มาชิมกันเลย ดูลึกๆเดียวสุกอยู่นะ สุก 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 เพราะเราจิ้มแบบตามที่วิธีที่เขาบอกอะ ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป แต่มันไม่มีเศษไข่อะไรติดมาเลยอะ แต่มันยังร้อนอยู่ แอบจืดนิดนึง เป็นความตั้งใจค่ะ กลัวมากคือกลัวเค็ม ปกติที่ดูเขามานะเขาบอกว่า ไข่2ฟองเนี่ยเขาจะใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ไข่2ฟองเนี่ยมันต้องหมายถึง น้ำ ด้วยไงน้ำที่เขาเติมลงไป ไข่1ส่วน น้ำ2ส่วน ไข่1ถ้วย น้ำ2ถ้วย ยังร้อนร้อน คนอื่นเขาก็จะมีใส่ หอมเจียวกระเทียมเจียว ลงไปบ้างบางคนก็ใส่พริกไทย ก็ใส่ตามสะดวกเลย แต่ปาริดาเนี่ย กินง่ายแล้วก็อยากกินเพื่อสุขภาพ ก็เลยใส่แค่นี้ แถมใส่ผักไปเยอะด้วย แต่ผักนี่จะทำแบบ ละเอียดนิ่มๆ ปาริดาจะเป็นคนไม่ชอบแครอทหั่นเต๋า เลยเพราะว่ามัน เคี้ยวไม่ค่อยโดนอ่ะมันหลบไปหลบมา <laughs> ก็ขูดเส้นฝอยเอา ร้อนร้อนร้อนเอาตักมาวางไว้ก่อนมันร้อน ขอบขอบก่อนนี่ เขาบอกว่าไฟแรงน่ะมันก็จะทำให้มันฟูนะมันก็จะไม่สวยต้องไฟเบา ตั้งใจเย็นๆ ตอนเริ่มแรกเนี่ยตั้งน้ำร้อนน่ะเราอาจจะตั้งด้วยไฟแรงให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ รีไฟลงไปให้เบาที่สุดเขาว่างั้นนะ มีบางคนก็บอกว่าให้เอาแผ่นฟอยล์อ่ะ มาปิดปากถ้วย แล้วไข่จะเนียนเขาว่างั้นนะ แต่ปาริดาทำกินเองอ่ะ ขอแค่มันสุกอ่ะแค่นั้นพอ กินง่ายกินเพลิน กินร้อนๆเลยเนี่ย เดี๋ยวก็จะปิดท้ายด้วย พายไก่ เป็นคนที่ชอบพายไก่มากๆ ขอขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม นะ หวังว่าจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเนาะ มากินพายไก่กับปาลิดาไหม คุณภาพดี Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.